โอเคนะครับ งานวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ แล้วก็มีแต่ขาแรงๆนั้นนะ ถือว่าแบบทุกคนทำสถิติได้ดีมากครับ
เราเพิ่งจบเลยนะฮะ10 กิโล คือปั่นแต่จักรยานทุกวันนะครับ มีวิ่งบ้าง ก็ได้มาวิ่งวันนี้ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสได้มาซ้อมที่สนามที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ รับรองค่ะได้ผล
สวัสดีครับวันนี้ครับผม มาแข่งโบว์ลิ่งครับจะบ้าแล้วมาวิ่งครับก็จะมีเพื่อนๆเทพศิรินทร์นะครับก็จะเป็นลำเพยรันแล้วก็พี่ๆน้องๆจาก UA Running นะครับ เป็น UA Run Crew นะครับวันนี้นี่เราเต็มที่ครับ ความพิเศษในวันนี้นะครับพวกเราจะได้วิ่งนะครับในลู่วิ่งมาตรฐานสากลเลยนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับซึ่งเราจะไม่ได้มีโอกาสวิ่งได้ง่ายๆนะครับแล้วอยากจะบอกว่ามันพิเศษมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาตรวจนะครับทุกอย่างแบบมาตรฐานจริงๆวันนี้คุณจะวิ่งปลอดภัยและสำคัญคือคุณจะได้ challenge ทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาคุณมาซ้อมได้นะครับผม
อารมณ์เหมือนแบบเราเป็นนักกีฬาประหนึ่งนักกีฬาแบบนักกีฬาจริงๆอ่ะแล้วก็บรรยากาศดีนะครับการวิ่งจัดดีโอกาสที่เราจะได้สัมผัสแล้วก็วิ่งในนี้แบบจริงจังอ่ะแบบ10 กิโลเงี้ยมันหาได้ยากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าควรจะมาสักครั้งนะครับ
เยี่ยมมากเลยครับอยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ Thailand Tri League นะครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้พวกเรานะครับเลือดนักวิ่งนักสู้ทุกคนนะครับได้มาร่วมสนุกแล้วอาทิตย์ต่อไปเจอกัน สู้ๆกันต่อนะครับ